สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ ต่อไปจะมาสอนเรื่องการอธิษฐาน โดยเริ่มจากการอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับทานอาหารสำหรับคริสเตียนใหม่นะครับ พี่น้องที่เป็นคริสเตียนใหม่ก็พูดตามผมในตอนนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ท่านสามารถพนมมือ หรือท่านอาจจะเอามือไขว้กันกำมือสองข้าง แล้วก็วางที่ตักก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีการจำกัดรูปแบบ ขอให้อยู่ในท่าทีการเคารพ แล้วก็ให้เกียรติพระเจ้า ก็พูดตามผมเลยนะครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้ ที่ได้ทรงโปรดประทานให้ ขอทรงโปรดชำระอาหารให้สะอาด เพื่อให้มีประโยชน์ในการที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แค่นี้ก็พอนะครับ ง่ายๆ สั้นๆ โดยที่เราอธิษฐานเผื่ออาหารเนี่ย ก็ไม่ต้องไปอธิษฐานเผื่อคนนั้นคนนี้เรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าเรากำลังมากินข้าวในบ้านนอกบ้าน ใช้สั้นๆ ง่ายๆ ให้คนได้เห็นว่าเรานั้นก็เป็นคริสเตียนที่รู้จักขอบคุณพระเจ้าในการประทานอาหารสำนึกถึงพระคุณของพระองค์ที่ได้ทรงเลี้ยงดูเรา แล้วก็ไม่ต้องไปอธิษฐานยาวยืดเยื้อ ถ้าจะให้อธิษฐานยาวเขาเรียกว่าวิงวอนภาวนาทูลขออธิษฐานเผื่อไปอธิษฐานส่วนตัวในบ้าน เพราะตอนนี้เราอาจจะอยู่ในกลุ่มกับผู้อื่นนะและอีกประการหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปอธิษฐานดังๆ ให้ทุกคนรู้สึกตกใจ <laughs> แล้วก็ทำให้รู้สึกเราไปกับเพื่อนฝูง เราก็อธิษฐานดัง เราก็อธิษฐานยาวนะครับ เขาก็จะวางตัวไม่ถูกเมื่ออยู่ใกล้ชิดเรา ก็จึงหนุนใจพี่น้องนะครับว่า ขอให้เราอธิษฐานแบบธรรมชาติง่ายๆไม่ต้องกลัวพูดผิดไม่ต้องกลัวพูดไม่ครบเพราะว่าพระเจ้าดูที่ใจนะครับ และนั่นจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มต้นบอกว่าข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้ที่ทรงโปรดประทานให้ ขอชำระอาหารให้สะอาดแล้วก็ บริสุทธิ์เพื่อข้าพระองค์จะได้ บำรุงร่างกายให้แข็งแรง และขอบคุณพระองค์ขออวยพระพร ผู้ที่จัดเตรียมอาหารและพระพรจากพระองค์ด้วยเช่นกัน ขอบคุณในการเลี้ยงดูในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเห็นไหมครับ มันจะเริ่มจากขอบคุณพระเจ้าที่เลี้ยงดูเราประทานอาหารให้กับเราแล้วก็สอง ขอชำระอาหารให้สะอาดนะแล้วก็สาม อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและอวยพรผู้ที่ ได้เตรียมอาหารให้กับเรา เพื่อเขาจะรับพรนะครับเพราะว่าเขาก็ทำแล้วก็เตรียมอาหารให้กับเรา แล้วก็สุดท้ายนะครับลงท้ายด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ